สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอยู่กันในช่อง 1GTC นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ ลำไย vs ลิ้นจี่นะครับตัวละครไหนน่าปั้นกว่ากันนะครับผมก็คลิปนี้ผมได้ลองหาข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกัน ก่อนที่จะไปพูดให้ฟังนะครับคลิปนี้ผมต้องขอพูดไว้ก่อนเลยนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็ใครที่เข้ามาฟังแล้ว มองว่าเอ้ยลิ้นจี่มันก็ดีกว่าตรงนี้นะลำไยมันก็ดีกว่าตรงนี้นะก็ ลองคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนะครับว่าเอ้ยลำไยมันดีกว่าเพราะอันนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้นะครับหรือลิ้นจี่มันดีกว่าเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูจะได้เป็นความรู้ให้ผมเพิ่มด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าที่เรื่องลำไยก่อนเลยแล้วกันเนาะผมจะเอาเป็นข้อดีข้อเสียนะครับแล้วสุดท้ายผมจะเปรียบเทียบนะครับและท้ายคลิปนะครับผมก็จะพูดนะในมุมของผมว่าผมจะเลือกอะไรนะครับอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนของลำไยก่อนเลยนะครับลำไยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่าตัวละครลำไยเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามานะครับในเกมนะตอนนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นลำไยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นหอยไข่มังกรที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ สามารถหาฟรีได้จากเหรียญกิลนะครับก็คือกดไปที่กิลนะครับก็คือเราสามารถเก็บเหรียญกิลไปปลดล็อกร้านค้าได้นะครับร้านค้าเนี่ยอยู่ในราคา 5,500 นะครับเนาะก็คือน่าจะแพงกว่าตัวละครลิ้นจี่อื่นๆเนี่ย 1,000 นะครับแพงกว่า 1,000 เลยนะถือว่าเยอะนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับมาพูดถึงในข้อดีของละครลำไยนะครับลำไยข้อดีที่เห็นกันแบบแรกๆเลยนะครับที่เห็นกันแบบแน่นอนเลยก็จะเป็นคะแนนดีที่สุดใน M Land ทุก M นะครับนี่เลยนะครับคะแนนดีที่สุดใน M Land ทุก M Land เลยนะครับเห็นไหมครับว่าทุก M Land เนี่ยลำไยครองหมดเลยนะครับแต่ขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าคะแนนดีสุดจริงนะครับแต่ต้อง มีสมบัติครบด้วยนะครับถ้าใครสมบัติไม่ครบเนี่ยก็อาจจะได้คะแนนไม่ถึงเท่าที่เขาเล่นได้นะครับ ก็คือสมบัติครบของผมหมายความว่าเราต้องมีนะครับสมบัติแน่ๆเนี่ยนะครับต้องมีนี่เลยนะครับสมบัติ Legendary นะครับก็คือสมบัติ ไอผมลืมชื่อนะครับ <laughs> หยดเพลิงบริสุทธิ์เนี่ยทุกคนต้องมี max ใน ID นะครับอย่างผมเนี่ยไม่มี max ใน ID นะครับผมก็จะไปเล่นสมบัติอื่นๆนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยมันก็จะไล่เลี่ยลงมาจากอันดับ top ที่เขาเล่นไปนะครับแต่ผมก็ยังเห็นว่าคะแนนมันยังดีที่สุดนะครับยังดีที่สุดนะตอนนี้นะครับก็จะเล่นเป็นลำไยนะครับ ผัดกับ สละนะครับหรือหลายๆคนเรียกกันว่าคำแก้วอะไรพวกเนี้ยนะครับเป็นคุกกี้ลำไยผัดกับสละเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะครับเนาะ แบบเล่นง่ายเล่นได้ทุกด่านนะครับแต่สมบัติก็จะมีเปลี่ยนกันไปอย่างสมบัติด่าน1กับด่าน2เนี่ยจะต่างกันไอ้ด่าน1กับด่าน3เนี่ยนะครับเอ็มแลจะต่างกันตรงที่สมบัติใหม่นะครับเนี่ยสมบัติเขี้ยวเล็บนะครับอย่างด่าน2ก็จะต่างกันตรงที่ สมบัตินี่เลยนะครับสมบัติ เพิ่มนะครับก็คือเป็นถุงมือนะครับถุงมือเงาะนั่นแหละครับก็คือแต่ละด่านจะแตกต่างกันไปถ้าใครที่อยากได้คะแนนพอๆกับอันนี้ต้องมีสมบัติครบแล้วก็ต้องเล่นเก่งด้วยนะครับเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องทำแต้มเนี่ยนะครับลำไยนะครับดีที่สุดดีกว่าลิ้นจี่แน่นอนนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมมองว่าตัวละครลำไยเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเอ้ยผมมองว่ามันเล่นสนุกนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะลองเล่นแล้วใครที่แลกมาเนี่ยนะครับตัวละครลำไยจะเป็นตัวละครที่แบบพอถึงเวลาที่กำหนด skill ใช่ไหมมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามันจะเป็นแบบช่วงพอ skill มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะหยุดเวลาแล้วมันจะมีมังกรพุ่งลงมาเพื่อที่จะแบบทำลายสิ่งกีดขวางตรงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมมองว่าเอ้ยมันสนุกนะครับมันดูแบบมันดูใหม่ดีแล้วมันเหมือนหยุดเวลาจริงๆใครที่ลองเล่นจะเห็นเลยมันจะหยุดเวลาแป๊บหนึ่งอ่ะมันเท่นะผมมองว่ามันเท่มากเลยก็ผมมองว่ามันเล่นสนุกนะครับเนาะก็ลิ้นจี่ก็สนุกดีเหมือนกันแต่ลิ้นจี่มันอาจจะแบบปกติก็แค่บินโฉบ บินโฉบประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับก็ ผมมองว่านะครับดราก้อนลำไยเนี่ยเล่นได้หลากหลายเซตนะครับก็ เราจะเอาลำไยเนี่ยนะครับไปผัดกับพวก เราจะเอาลำไยเนี่ยไปผัดกับพวก คำแก้วก็ได้นะครับหรือรู้จักกันในคุกกี้สละนะครับอาโสมก็เล่นได้ในด่าน3นะครับอย่างด่านแรกก็ช็อกโกบอลที่ทุกคนเห็นกันว่าทำแต้มดีอันดับ1ก็อาจจะเล่นยากหน่อยแต่ก็ไปเล่นได้นะครับหรือไม่จะเอาไปเล่นกับตัวละคร อาคีนะครับที่แบบ เขาก็เล่นกันเยอะนะครับอาคีมันก็พุ่งได้เหมือนกันก็สนุกเหมือนกันเล่นกับอาคีนะครับก็เล่นได้หลากหลายเหมือนกันนะครับเนาะก็อันนี้จะเป็นข้อดีของคุกกี้ ลำไยนะครับก็ถ้าใครแบบ มองว่าเอ้ยมันมีข้อดีมากกว่านี้ก็ลองพิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนข้อเสียของลำไยนะครับข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือลำไยเนี่ยเวลาไปเล่นตามด่านเนี่ย คือมันจะแตกต่างกับลิ้นจี่ใครที่เล่นลิ้นจี่มาจะรู้นะครับว่าเรื่องระยะเรื่อง skill เรื่องอะไรจะแตกต่างกันคือลำไยเนี่ย จะมีข้อเสียตรงที่แบบ คุกกี้เนี่ยเขาไม่เป็นข้อเสียหรอกข้อเสียเขาคือสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของ ลำไยเนี่ย เนื่องจากที่อย่างลิ้นจี่เนี่ยสัตว์เลี้ยงเขาจะผลิตขวดเลือดตลอดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของลำไยเนี่ยจะมีขวดเลือดนะครับมีวิ่งเร็วนะครับมีตัวใหญ่นะครับซึ่งบางจังหวะเนี่ยผลิตวิ่งเร็วมาทำให้เราพลาดเยลลี่บางด่านนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียนะครับซึ่งมันแบบอาจจะทำให้เราพลาดคะแนนเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก็พลาดแน่นอนอาจจะมีผลสำหรับคนที่แบบ เล่นจริงจังนะครับว่าแบบไปช่วงสุดท้ายช่วงแรงสูงๆเนี่ยมันวัดกันประมาณ 5-6 ล้านเนี่ยถ้าไปพลาดช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าจะเสียดายคะแนนไปก็อันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียนะครับในส่วนต่อไปนะครับผมมองว่า ลำไยเนี่ย ใช้ point กิลในการแลกเยอะกว่าลิ้นจี่ 1,000 ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาผิดแต่ผมว่าน่าจะมาราคา 5,500 นี่แหละคือผมมองว่า point ลิ้นจี่เนี่ยนะครับเอ้ย point ลิ้นจี่ใช่ปะมัน 4,500 นะครับ point ลำไยเนี่ยมัน 5,500 นะครับผมมองว่ามันเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไปตรงที่แบบว่า ลิ้นจี่ทุกตัวเนี่ย 4,500 นะครับลำไยมาผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ 4,500 ไม่น่าจะเยอะกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเทียบในการปั้นหมัดต่อหมัดเนี่ยนะครับก็คือผมมองว่าแบบมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มยังไงเดี๋ยวค่อยไปเทียบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียนะครับคือ point แพงกว่าลิ้นจี่ตัวอื่นๆนะครับเนาะแพงกว่าเยอะเลยแพงกว่า 1,000 นะครับ มาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นแต้มนะครับซึ่งแต้มผมได้ลองคำนวณนะครับคร่าวๆในสนามแข่งเนี่ยลองคำนวณหน่อยคำนวณที่เขาเล่นกันเนี่ยคือบวกลบระหว่างลิ้นจี่กับลำไยเนี่ยนะครับห่างกันประมาณ10กว่าล้านนะครับ10กว่าล้านเองนะครับคือ10กว่าล้านจริงๆนะครับอย่างแบบ ด่านนี้ก็ห่างกัน10กว่าล้านนะครับด่านนี้นะครับก็ห่างกัน10กว่าล้านนะครับสำหรับลิ้นจี่นะครับผมยังมองว่าแต้มเนี่ยมันยังห่างกันไม่เยอะนะครับมันยังห่างกันนิดนึงนะครับคือผมมองว่ามันอาจจะห่างกันสัก 30-40 ล้านเนี่ยกำลังดีแต่นี่มันห่างกัน10กว่าล้านยังไม่ถึง20ล้านเลยนะครับผมเลยมองว่ามันห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยมองว่ามันยังเป็นข้อเสียอยู่นะคือมันเป็นตัวใหม่เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ที่แบบมันใช้ของก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะพอยกิวอย่างนี้นะครับเนาะก็เยอะเหมือนกันก็ควรที่จะเยอะกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่มันก็เยอะกว่า10กว่าล้านแต่ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ได้ทำข้อมูลแน่นแต่เนี่ยผมมองว่ามันยังห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีเท่านี้นะสำหรับข้อเสียสำหรับลำไยนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นคุกกี้นะครับลิ้นจี่นะครับข้อดีนะ ข้อดีของคุกกี้ลิ้นจี่นะครับก็ผมมองว่าข้อดีของคุกกี้ลิ้นจี่ข้อแรกเลยนะครับผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ดิผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะมีลิ้นจี่ติด ID กันไว้อยู่นะครับอย่างถ้าเป็น ID เก่าผมอะ ID รองผมก็มีลิ้นจี่ติดไว้ประมาณเวล9นะครับติดไว้เวล9เลยนะครับก็ถ้าถามว่าถ้าแบบให้เลือกปั้นนะครับเนาะให้เลือกปั้นเดี๋ยวผมค่อยไปพูดช่วงเทียบกันแล้วกันเนาะอ่ะ ก็ลิ้นจี่เนี่ยนะครับหลายคนน่าจะมีติด ID กันอยู่แล้วผมว่าถ้าแบบกลับมาปั้น max เนี่ยมันน่าจะโอเคนะครับสำหรับข้อดีลิ้นจี่นะในส่วนต่อไปนะครับผมมองว่า คะแนนนะครับเรื่องแบบ คะแนนกับอะไรเนี่ยมันยังห่างกับตัวละคร ลำไยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ยังพอแบบเล่นได้นะสำหรับลิ้นจี่เนาะและในส่วนต่อไปก็เล่นได้หลากหลายเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับลำไยเลยนะลิ้นจี่ก็ลิ้นจี่เนี่ยจะเล่นได้นมนะหลักๆก็จะเป็นคุกกี้นมที่ทุกคนเห็นกันว่าลิ้นจี่เนี่ยเล่นได้หลากหลายนะครับสำหรับผัด2ก็จะเป็นนมนะครับ อัคคีนะครับนมอัคคีนะครับ หรือว่าแบบบางคนแบบปั้นลำไยแม็กอยากจะอวดรวยนะครับก็เอาไปผัดกับลำไยเลยนะครับเพราะว่าหลายเซตก็มีนะครับเอามาเล่นกับลำไยแต่เซตที่เล่นกับลำไยเนี่ยต้องยื้อนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมจะเป็น ลิ้นจี่ผัดลำไยต้องยื้อนิดนึงต้องยื้อนิดนึงนะครับจะเป็นเซตยื้อนิดนึงนะครับอ่ะ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อเสียนะครับของคุกกี้ลิ้นจี่นะครับผมให้ข้อเดียวเลยนะข้อเสียของลิ้นจี่ก็คือทำแต้มน้อยกว่า ลำไยแค่นั้นเองนะครับ ผมให้แค่นี้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมาก่อนนะครับมาก่อนลำไยนะครับมาก่อนลำไยอยู่แล้วก็ ลำไยมามันก็ต้องตบลิ้นจี่อยู่แล้วแต่มันตบกันนิดเดียวเองจริงๆไม่ได้ตบเยอะเลยนะครับถ้าลำไยมามันไม่ตบลิ้นจี่มันก็ไม่มีคนปั้นนะครับก็เป็นปกติแต่มันห่างกันไม่เยอะนะครับทำไมผมถึงกล้าพูดว่าห่างกันไม่เยอะนะครับผมได้ลองเอามาเล่นแล้วนะครับอันนี้ส่วนตัวของผมนะคือผมแบบ ผมแบบคือผมได้ลองเล่นแล้วอ่ะบางด่านแล้วเนี่ยลำไยเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีสมบัติ max นะสมบัติ legendary เนี่ยคือบางด่านแล้วลำไยมันก็ทำแต้มพอๆกับ บางด่านแล้วลิ้นจี่เนี่ยมันก็ทำแต้มพอๆกับลำไยเลยนะครับเนาะสำหรับตัวละครลิ้นจี่ผมก็เลยให้ข้อเสียแค่ทำแต้มน้อยกว่าเฉยๆนะครับมาในส่วนการเทียบกันนะครับระหว่างลำไยกับลิ้นจี่นะครับถ้าถามว่าเทียบกันนะครับเรื่องคะแนนเนี่ยลำไยชนะนะครับแน่นอนว่าลำไยชนะเพราะว่าลำไยเนี่ยเป็นตัวละครมาใหม่ทำแต้มดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องเล่นง่ายเนี่ยนะครับผมให้ลิ้นจี่เล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่าลิ้นจี่มันไม่มีอะไรมากเราแค่กด skill แล้วก็ปกติเลยแต่ลำไยเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบว่าบางด่านเนี่ยเราต้องใช้แบบ รองเท้าตัวตลกนะครับ รองเท้าตัวตลกในการกระโดดเก็บเยลลี่บางด่านนะครับเพื่อให้มันได้คะแนนดีมากกว่าเดิมนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเรื่องความเล่นง่ายเนี่ยลิ้นจี่จะเล่นง่ายกว่าลำไยนะครับ มาในส่วนความหลากหลายผมให้พอๆกันนะครับก็คือเล่นได้หลากหลายความหลากหลายก็คือผัด2เนี่ยเล่นได้หลายตัวพอๆกันเลยเล่นได้หลากหลายพอๆกันส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับผมมองว่าลิ้นจี่จะถูกกว่า ลำไยนะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะมีลิ้นจี่ติดกันใน ID อยู่แล้วนะครับก็ถูกกว่า 1,000 นะครับไปซื้อเหรียญกิวประมาณ 4,500 อาจจะคุ้มกว่านะครับอาจจะไม่มองแรกๆเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมันแค่1,000 เดียวแต่ถ้าเราแลกกันประมาณเดือน2เดือนเนี่ยจะเห็นต่างเลยว่ามันจะหายไปประมาณ 4-5 พัน 4,000 8,000 นั่นจะหายไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ถ้าเทียบกันนั้นระหว่างลำไยกับลิ้นจี่อ่ะผมมองว่าถ้าคนที่ปั้น00เลยเนี่ยปั้นจาก00เลยนะครับลำไยนะครับต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบางคนมองว่าแบบเอ้ย ผมมีลิ้นจี่ติด ID ไว้ประมาณเวล9นะเวล9เวล8นะครับหรือบางคนติดกันมาเวล10เลยนะครับถ้าปั้นกันหมัดต่อหมัดนะครับมีเพชรอยู่เนี่ยเอาไปลงลิ้นจี่เนี่ยจะได้ max กว่านะครับน่าจะดีกว่าเพราะว่าคุกกี้ Legendary นะตอนเนี้ยนะครับต้องปั้น max นะถึงจะเห็นคะแนนถึงจะเห็นผลคะแนนที่มันแบบโอเคจริงๆต้อง max เท่านั้นนะก็ลิ้นจี่อาจจะดีกว่าสำหรับคนที่มีลิ้นจี่อยู่แล้วก็ปั้นอีกนิดเดียวก็น่าจะ max แล้วเอามาเล่นคู่กับนมอะไรประมาณนี้ก็แต้มก็อาจจะสู้ลำไยไม่ได้แต่ก็ผมว่าโอเค นะครับสำหรับคนที่แบบ สมบัตินะครับไม่ตันด้วยนะสมบัติ Legendary นะเพราะว่าสมบัติ Legendary เนี่ยมีผลต่อการทำคะแนนมากเลยนะครับอันนี้จำเป็นย้ำเลยนะครับอ่ะ มาในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในมุมมองผมนะว่าระหว่างลำไยกับลิ้นจี่เนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมจะปั้นอะไรใช่ไหมถ้าเป็นในมุมผมนะสำหรับคนที่มีแบบ คุกกี้ ลิ้นจี่อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าลำไยไม่ต้องปั้นนะครับปั้นลิ้นจี่ไปให้ max แล้วก็เล่นลิ้นจี่ไปก่อนนะครับเพราะว่าคะแนนมันห่างกันไม่เยอะมากด้วยความที่แบบว่าผมไม่มีสมบัติ เพลิงหยดบริสุทธิ์ด้วยนะครับก็เลยมองว่ามันก็เลยแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างถ้าเทียบนะคือทุกวันเนี่ยนะครับหลักๆแล้วอ่ะจะมีแค่ Breakout นะครับที่หาเพชรได้จริงๆจังๆนะครับแล้วก็จะเป็นแบบคุกกี้ challenge นะครับที่แบบหาได้นิดหน่อยนะครับ challenge ใหม่ๆก็จะเป็นพวกสมบัติ challenge จะเป็นพวกสมบัตินะครับ Breakout ก็เราไม่ค่อยได้ใช้ตัวละคร Legendary ที่มัน max สักเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น epic บางตัวมากกว่านะครับส่วนสนามแข่งเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปอันดับ top ขนาดนั้นนะเราแค่เก็บเหรียญ point นะครับบางวันมีเพชรมาให้แลกเราก็แลกเพชรแค่นั้นเองนะครับเราไม่ต้องถึงขนาดแบบไปอารมณ์ขนาดนั้นก็ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่แต่คนที่จริงจังนะครับยังไงก็ต้องเป็นลำไยนะครับก็ถ้าถามในมุมผมนะคนที่แบบอยากได้คะแนนดีแบบจริงจังด้วยนะครับลำไยแต่คนที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับไม่ค่อยมีของก็ปั้นลิ้นจี่ต่อไปนะครับหรือไม่ก็แบบว่า ยังไม่ต้องปั้นอะไรก็ได้ไปรอปั้น epic ก็ได้นะครับผมเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม